ตอนที่ แปด ใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่ง ถึงตอนที่ เจ็ด สามารถรับชมคลิปวิดีโอได้ในช่องของ cool kid นะคะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ไฟไหม้ขนาดนั้นฉันสามารถดับมันได้ในช็อตเดียว ลำแสงดับเพลิงยิง
นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ เจ้าหน้าที่พิเศษ
เออฉันไม่มีพวกลำแสงแช่แข็งงั้นเหรอ
ถ้าทำแบบนั้นได้คุณจะยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า
และวิธีที่ง่ายที่สุดในการดับไฟคืออะไร
ตอนนี้วิธีที่ง่ายที่สุดคือโทรเรียกหน่วยดับเพลิง
นี่ฉันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ใครก็ได้ช่วยด้วย มีคนติดอยู่ตรงนี้
ไม่นะดูข้างบนดาดฟ้าสิตายแล้วแล้วเราจะทำยังไงดีจีอินเธอช่วยคำนวณเวลาที่รถดับเพลิงจะมาได้ไหม
โดยคำนึงถึงสภาพถนนในปัจจุบันจะใช้เวลาอย่างน้อย สี่ นาที อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้สูงที่ไฟจะลุกลามไปถึงดาดฟ้าภายใน สี่ นาทีนั้น ถ้าเราไม่ช่วยเธอตอนนี้มีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เธอจะตาย
ค้นหาเส้นทาง
ไม่มีเส้นทางที่สามารถใช้งานได้ ฉันจะแนะนำเส้นทางที่คุณสามารถหลีกเลี่ยงก๊าซพิษและปีนขึ้นไปได้
ว้าวผู้ชายคนนั้นบ้าไปแล้วเขาจะไปช่วยเธองั้นเหรอเช็คให้หน่อยว่ายังมีผู้รอดชีวิตคนอื่นอีกไหม
ฉันไม่ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวใดๆภายในอาคาร ดูเหมือนว่าผู้คนส่วนใหญ่จะอพยพออกไปทันทีหลังจากเกิดการระเบิด
โอเคแม่เขาเป็นสไปเดอร์แมนว้าวนี่เขาจะทำแบบนั้นจริงดิเขาเป็นนักปีนผาหรือเปล่า
คำเตือน ตรวจพบอันตรายจากการระเบิดที่ด้านหน้า
ว้าวดีนะที่ฉันจับไว้แน่น
คุณควรขอบคุณฉันสำหรับคำเตือน
ถือว่าไงนะเฮ้อถึงสักที
คุณ คุณมาช่วยชีวิตฉัน อันตราย ไฟกำลังลุกลามเร็วกว่าที่คาดไว้ อัตราการรอดชีวิตลดลง
นี่ฉันจะต้องมาตายที่นี่กับเธอใช่ไหม
วอส คุณไม่ได้มาช่วยฉันหรอ
เงียบก่อนฉันกำลังใช้สมองอยู่จีอินตั้งแต่ร่างกายของฉันได้รับการเสริมประสิทธิภาพถ้าฉันจับเธอไว้แล้วกระโดดไปที่ตึกอื่นฉันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
มีคนมองมากเกินไป หากความสามารถเหนือมนุษย์ของคุณถูกเห็น ตัวตนของคุณในฐานะเจ้าหน้าที่พิเศษอาจถูกเปิดเผย หลังจากนั้นคุณอาจจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ท้องถิ่นไม่ได้
ก็ยังดีกว่ามาตายที่นี่แหละนะราวตากผ้าฉันควรใช้มันเพื่อปีนลงไปไหม
ไม่ ฉันทำไม่ได้ ส่วนล่างของอาคารถูกไฟไหม้จนไม่สามารถลงไปได้ ทุกทิศทุกทางตอนนี้ไม่มีที่ปลอดภัย
ถึงมันจะบ้าไปหน่อยแต่ก็ มาผูกเชือกให้ตึงแล้วเดินไปอีกตึกหนึ่งกัน
มีความเป็นไปได้ จะบ้าหรอ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆ คุณบ้าไปแล้วหรอ เราจะไปเดินบนเชือกที่ตึกสูงขนาดนี้ได้ยังไง
ฉันจะเดินเอง เธอช่วยสนับสนุนนะ จีอิน
ฉันไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยล็อกเป้าหมาย เข้าใจแล้ว เมื่อคุณอยู่บนเชือกแล้ว ฉันจะช่วยปรับสมดุล เมื่อคุณเชื่อมต่อเชือกแล้ว คุณสามารถโยนมันเองได้ และฉันจะบอกการเคลื่อนไหวโดยละเอียดเอง
เธอใช้มือฉันโยนเชือกจากตรงนี้ไม่ได้หรอ
การขว้างนั้นคล้ายกับการโจมตี ดังนั้นมันจึงอยู่นอกระยะการควบคุมของฉัน
เธอสามารถทำอาหารได้แต่เธอโยนไม่ได้หรอ
ถูกต้อง คุณจะต้องทำมันด้วยตัวเอง
เธอก็เข้มงวดเกินไป ก็ได้ งั้นปรับแต่งการโยนให้แม่นยำ ไป ลุย
หวา ฉันทำไม่ได้ อ้า ไอ้บ้านนี่มันจะโยนฉัน
เงียบก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เขาจะเข้ามาแบบนั้นจริงดิ หาอะไรมารับเขาเอาไว้เร็วเข้า เดี๋ยวเขาก็ร่วงลงมาหรอก
ช่วยหนูด้วย แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
อยู่เฉยๆอย่าขยับ ด้วยความเร็วนี้เราจะทำได้ใช่ไหม
ไม่ ต้องเร็วกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้าลงหน่อย พอแล้ว สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เชือกขาดเร็วเกินไป
อะไรนะ เรามีเวลาอีกนานแค่ไหน
ด้วยความเร็วเท่านี้ เชือกจะขาดก่อนที่คุณจะถึงอีกตึก
ชิ
อ้า โอ๊ย เชือก มันขาดแล้ว
อ๋อ สวยแล้ว ฉันจะทำยังไงดี บ้าเอ้ย เขายังมีชีวิตอยู่เหรอ เขากำลังวิ่งบนกำแพงตึก โอ้ชีตนึกว่าจะตายแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
ว้ายผีหลอก
ยังมีชีวิตอยู่เว้ย ลงมาตรงนี้ ตรงนั้นมันอันตราย
คุณยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง คุณไม่ได้ร่วงไปแล้วหรอ คุณเป็นพวกซูเปอร์แมนหรือยังไง
ใช่ อะไรประมาณนั้นมั้ง
แต่ทำไมคุณพูดเป็นกันเองจัง เรารู้จักกันหรอ
เธอดูเด็กมากนะ
คุณเป็นแฟนฉันหรือเปล่า คุณเป็นใครกันแน่
จีอิน เธอมักจะคำนวณผิดบ่อยๆใช่ไหม ฉันเชื่อใจเธอ เพราะเธอเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังพิเศษเชิงยุทธศาสตร์
ฉันไม่ได้คาดการณ์ว่าอาคารภายนอกจะมีวัสดุไวไฟ
การที่เธอพูดว่าไม่รู้นี่ มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย
ฉันมีคำถามน่ะ คุณเป็นเชฟจากร้านเกมใช่ไหม
เธอรู้ได้ยังไง ว้าว เขาผูกเชือกไว้กับราวบันไดแล้วก็ข้ามไปตอนอุ้มคนอยู่เหรอเขาเป็นนักปีนเขาที่มีชื่อเสียงหรือเป็นปรมาจารย์ด้านกายกรรมอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าพวกเขาไม่ได้บอกเราว่าเป็นใครไม่มีใครรู้เลยมีเบาะแสหนึ่งอย่างนั่นก็คืออันนี้ถุงพลาสติกเนี่ยนะการจะช่วยใครสักคนนายจะต้องใช้ทั้งแขนและขาของนายใช่ไหมล่ะถ้าเขามีถุงอยู่ในมือยังไงเขาก็ต้องวางทิ้งไว้แน่นอนแล้วมาสเตอร์กายกรรมก็ทิ้งถุงนี้ไว้เหรอนั่นคือความเป็นไปได้ดูเหมือนมันจะเป็นแค่พวกซอสที่ใช้ปรุงอาหารนะมีใบเสร็จด้วยนะแต่มันเปียกแล้วก็ขาดอ่านยากมากแต่ก็มีชื่อร้านอยู่นะเราควรไปเช็คกล้องดูไหมเราต้องทำแบบนั้นจริงดิเขาไม่ใช่คนร้ายด้วยซ้ำถ้ามันเป็นไฟฟ้าลัดวงจรหรือแก๊สรั่วมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของทีมเราด้วยซ้ำ
หัวหน้า
ฮัลโหลครับทำไมนายรับสายฉันด้วยน้ำเสียงแบบนั้นในเมื่อหัวหน้าโทรมาฮะครับครับหัวหน้าผู้รบกวนวันหยุดของลูกน้องเฮ้ยเราโดนซะแล้วอะไรนะนี่เราโดนหลอกอีกแล้วเหรอไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจรหรือแก๊สรั่วพวกเขาบอกว่ามันเป็นการวางเพลิงเรายังไม่แน่ใจแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาจริงๆมีผู้เสียชีวิตบริเวณชั้นสามบ้าเอ้ยเราคิดว่าไม่มีคนตายโอเคผมเข้าใจแล้วผมจะเริ่มด้วยการตามหามาสเตอร์กายกรรม
ฮาด็อกสปายซาวน่า อ่าการได้อาบน้ำอุ่นมันรู้สึกสดชื่นมาก
ฉันช่วยชีวิตเธอไว้และตอนนี้เธอให้ฉันจ่ายค่าอาบน้ำให้เธอไม่อายเลยเหรอ
ก็บ้านฉันพังไปหมดแล้วนายไม่สงสารฉันหน่อยหรอฉันไม่มีพ่อแม่และก็อยู่ตัวคนเดียวคืนนี้ฉันไม่มีที่นอนเลยด้วยซ้
ฉันก็ตัวคนเดียวเหมือนกันนั่นแหละ
ำนายบอกว่านายทำงานเป็นทีมไม่ใช่หรอฉันจริงจังนะฉันไม่มีใครเลยฉันลงทะเบียนเรียนวิทยาลัยด้วยเงินกู้เพื่อที่จะเรียนและฉันก็วางแผนจะทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยแต่ตอนนี้ฉันจะทำยังไงให้มีชีวิตรอด
เธอบอกว่าเธอจะทำงานพาร์ทไทม์งั้นก็ทำซะสิ
ทำไมไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะ เออใช่ร้านเกมของนายไม่ได้กำลังหาพนักงานพาร์ทไทม์อยู่ไม่ใช่หรอ
ลาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพวกเขากำลังรับสมัครงานช่วยให้ฉันได้ทำงานที่นั่นหน่อยได้ไหมได้โปรด
เธอก็แค่ไปคุยกับเจ้าของร้านฉันก็เป็นพนักงานพาร์ทไทม์เหมือนกัน
งั้นเราไปส่งเรซูเม่ของพวกเราด้วยกันเถอะ
ฉันยอมแล้วว่าแต่เธอจำฉันได้ยังไง
อ๋อเพราะฉันไปร้านเกมร้านนั้นประจำเพราะงานของฉันน่ะ
งานเหรอ
ฉันเป็นสตรีมเมอร์หญิงยอดนิยมน่ะว้าวพับพี่ donate มา ห้าพัน วอนด้วยล่ะขอบคุณค่ะพับพี่ donate ห้าพัน วอนจริงจังนะขอร้องล่ะเลิกเล่นเกมนั้นซะนี่ที่ฉันแพ้เพราะเลนล่างมันโง่ฉันไม่มีคอมที่บ้านฉันก็เลยไป stream ที่ร้าน
เธอรู้ได้ยังไงว่าเธอเป็นที่นิยม
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเธอเล่นเกมเก่งไหม
ไม่เก่ง
แล้วเธอมีคนกดติดตามเท่าไหร่
สามสิบ
ไปส่งเรซูเม่กันเถอะ
ค่ะ โอ้โบ ทำไมนายมาช้าจังหา ใครนะสวัสดีค่ะฉันชื่อยุนอารึมเป็นพนักงานพาร์ทไทม์คนใหม่ค่ะ
ยังไม่ได้เป็น
ว่าแต่นายไปซื้อซอสไม่ใช่หรอทำไมกลับมามือเปล่าล่ะ
ฉันทำมันหายตอนที่ฉันเห็นไฟไหม้น่ะ
อ๋อมีไฟไหม้แถวๆนี้ใช่ไหมนายเลยไปดูหรอ นายคงจะกลัวมากเลยทิ้งมันไว้สินะ คงจะมีคนเอาไปแล้วล่ะ
งั้นหักจากเงินเดือนของฉันนะ
เจ้าหน้าที่พิเศษ
หืม
การวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพที่คุณรวบรวมมา มีโอกาสสูงที่คนจะถ่ายเหตุการณ์ไฟไหม้ไว้มากมาย คุณควรตรวจสอบบทความทางอินเทอร์เน็ตและรวบรวมข้อมูล อ๋อ เจ้าของร้าน หนูมาสมัครงานค่ะ
เข้าใจแล้ว
N News ข่าวด่วน การเลือกตั้ง เศรษฐกิจ การเมือง สังคม โลก บทบรรณาธิการ เกิดเหตุไฟไหม้ที่เขต เอ็กซ์ เอ็กซ์ ฮีโร่กายกรรม ช่วยชีวิตคน ฮีโร่นิรนามกำลังช่วยเหยื่อที่ติดอยู่ในเหตุไฟไหม้ เมื่อวานช่วงบ่ายเกิดเหตุไฟไหม้ในเขต เอ็กซ์ เอ็กซ์ และมีฮีโร่ปรากฏตัวขึ้น กำลังปีนกำแพงอันตรายเพื่อช่วยเหลือคน หลายๆ คนเรียกมันว่าปาฏิหาริย์ ฉันพบวิดีโอในที่เกิดเหตุ
ดูเหมือนจะมีคนถ่ายคลิปไว้เยอะมาก
จากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมีแนวโน้มว่ามันจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วทางออนไลน์
ไม่มีปัญหาหรอกจีอิน เธอสามารถลบคลิปทั้งหมดออกจากอินเทอร์เน็ตได้ไหม
ฉันไม่มีทักษะในการแฮก
ทำไมไม่มีล่ะ
ก็ฉันเป็น เอ ไอ สนับสนุนการต่อสู้
แล้ววันก่อนคืออะไร มันไม่ใช่การแฮกหรือไง
นั่นเป็นเพียงการบิดเบือนข้อมูลประจำตัวเท่านั้น
ซึ่งมันก็ไร้ประโยชน์เพราะฉันมีตัวตนอยู่แล้ว
ฉันมีทักษะป้องกันการแฮกระดับทหาร แต่เนื่องจากไม่มีการโจมตีจากแฮกเกอร์ในตอนนี้ ฉันจึงไม่สามารถแสดงให้คุณดูได้
แล้วเธอก็บอกว่าเธอไม่สามารถลบมันได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
บราโว งั้นก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านกายกรรมอยู่ในร้านเกมร้านนี้สินะ
วันนี้ฉันไม่พบข้อมูลใดๆเกี่ยวกับสหพันธ์โลกและกองกำลังพิเศษเชิงยุทธศาสตร์อีกเลย
ฉันสงสัยว่าจะมีใครมาเกี่ยวข้องกับปี สองพันแปดสิบสอง หรือเปล่า แต่คงไม่มี
มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่พวกเขากำลังซ่อนตัวตนเหมือนพวกเรา
ก็อาจจะใช่
ฉันได้ยืนยันคำกล่าวอ้างหลายประการเกี่ยวกับผู้คนที่มาจากอนาคต แต่ Community Hard Dog ข่าวสารชุมชน ชุมชนเพื่ออนาคต เฮ้พวก ตอนนี้ฉันมาจากปี สองพันเจ็ดสิบสี่ ฉันตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันโชคดีมาก ฉันมีอายุเพิ่มขึ้น ห้าสิบ ปี ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้ถาม อยู่ตรงนั้น ตอนไหน อาหารเที่ยงกินอะไรดี ไม่มีอันไหนน่าเชื่อถือเลย
เห็นไหมฉันบอกเธอแล้วว่ามันเป็นปี สองพันยี่สิบสี่
แต่การดำรงอยู่ของฉันไม่อาจอธิบายได้ด้วยเทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบสี่
ใช่ การฝัง เอ ไอ เข้าไปในร่างกายมนุษย์มันเป็นไปไม่ได้ในเทคโนโลยีปัจจุบัน แต่จะทำยังไงได้ ไม่ว่าจะดูยังไงมันก็เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ว่าแต่ตึกที่ไฟไหม้เมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้น
N ไฟไหม้ในเขต เอ็กซ์ เอ็กซ์ News อุบัติเหตุและเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบัน ไฟไหม้ย่าน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เหตุคนเดินเชือกเสียชีวิตหนึ่งราย สถานีดับเพลิงเมกิ ไฟไหม้ที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เสียชีวิตหนึ่งราย อยู่ระหว่างการสอบสวนโดยตำรวจ พบผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งราย
อะไรนะ นี่เราไม่ได้ช่วยอีกคน เป็นความผิดของฉันหรือเปล่า
ไม่ เราไม่ผิด ศพดังกล่าวถูกพบในห้องที่เราเดินผ่านขณะปีนกำแพงด้านนอกอาคารเมื่อวานนี้
เดี๋ยวก่อน แล้วเราไม่เห็นเขาเหรอ เธอไม่ได้มีการมองเห็นอินฟราเรดงั้นเหรอ
เลนส์ เอ อาร์ เป็นอุปกรณ์เสริมความจริงไม่ใช่อุปกรณ์การมองเห็นอินฟราเรด
เธอรู้ไหมว่าบางทีเธอก็เป็นคนซุ่มซ่ามเหมือนกันนะ มันไม่มีร่องรอยใครเลยที่อยู่ในห้องนั้น
ไม่มีสัญญาณการเคลื่อนไหวเสียงของสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งใดๆที่ตรวจพบในบริเวณโดยรอบ
ยังมีชีวิตอยู่เหรอ เดี๋ยวก่อน นี่หมายความว่า หรือว่าเขาอาจจะตายไปแล้วใช่ไหม จะเป็นยังไงถ้านี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุไฟไหม้ แต่เป็นการฆาตกรรมโดยเจตนา
ยินดีต้อนรับค่ะ มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นอย่างนั้น ฮะ คุณเป็นตำรวจเหรอ ใช่ค่ะ ดูเหมือนว่าบัตรที่ใช้ซื้อของจะเป็นของที่นี่ค่ะ
มีคนที่อยู่ที่ร้านแล้วไปซื้อของบ้างไหมครับ
อ้อ นั่นไง
คุณรู้ไหมใครไปซื้อ
โอป้าคังอิน ตำรวจนำเครื่องปรุงที่โอป้าทำหายตอนดูเหตุไฟไหม้เมื่อวานมาให้
อ่ะงั้นคุณก็แค่ลืมมันไว้ตอนที่ไปดูเหตุไฟไหม้หรอครับ
ว้าว ตำรวจประเทศเรานี่สุดยอดไปเลย พวกเขายังหาเจ้าของแล้วก็ส่งคืนให้อีกด้วย
ครับ ขอบคุณครับ เออ ไม่เป็นไรครับ นี่คือนามบัตรของฉัน
ตำรวจเกาหลี ตำรวจสืบสวน ปาร์คกีซอง
หากคุณมีคำแนะนำใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้น โปรดติดต่อฉันมาที่นามบัตรนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เพื่อที่จะจับคนร้ายเราต้องการความช่วยเหลือจากนักสืบ ฉันไปพบเขาดีไหม
คุณมีตัวตนที่ได้รับการยืนยันแล้ว ดังนั้นจึงปลอดภัยสำหรับคุณที่จะพบกับนักสืบ โอป้า วันนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า ฉันอยากอยู่ทำงานกับโอป้า จะเป็นประโยชน์หากได้ทำการคุ้นเคยกับตำรวจในเขตพื้นที่เพื่อปฏิบัติการในอนาคต
โอเค งั้นเราไปกันดีกว่า
<laughs> ฉันมีความสุขมากเลย งั้นวันนี้เราจะทำงานด้วยกันใช่ไหม
อะไรนะ เออ วันนี้ฉันมีธุระต้องไปทำนะ
โอป้านี่เข้าใจยากจริงๆเลย
โอ้ คุณใช่เจ้าของใบเสร็จก่อนหน้านี้ใช่ไหม ใช่ครับ ผมเอง โอ้ คุณไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้หรอก เราแค่คืนของที่หายไปแค่นั้นเอง คุณมามือเปล่าหรอ ผมไม่ได้มาที่นี่เพราะเรื่องนั้น โอ้ แล้วนายมาทำไม เหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อวานนี้ ผมคิดว่ามันเป็นการฆาตกรรม ว่าไงนะ เฮ้อ ตั้งแต่มีคนตายมันก็น่าสงสัยเหมือนกัน เราก็ยังสืบสวนอยู่เหมือนกัน มีโอกาสสูงมากที่มันจะเป็นการฆาตกรรม อะไรนะ คุณมีหลักฐานไหม ถ้ามีพลเรือนมาเดาสุ่มๆ มันจะทำให้การสืบสวนสับสน ผมไม่เห็นใครเคลื่อนไหวในห้องตอนที่ผมเดินบนเชือกเลย อ๋อ เข้าใจแล้ว ว่าไงนะ งั้นคุณก็คือมาสเตอร์กายกรรมจากเมื่อวานงั้นเหรอ แล้วทำไมก่อนหน้านี้คุณไม่พูดล่ะ ก็เพราะคุณไม่ได้ถามผม โอ้ย มันมากเกินไป คุณทำมันได้ยังไง คุณปีนขึ้นไปเหมือนเป็นสไปเดอร์แมนเลย แบกคนไว้บนเชือกแล้วก็วิ่งไปตามกำแพง ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ประเด็นตอนนี้ คุณพูดถูก คุณอธิบายอีกครั้งได้ไหมว่าทำไมคุณถึงสงสัยว่ามันเป็นการฆาตกรรม ห้องนั้นไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย แม้ว่าจะมีไฟไหม้อยู่ เหยื่ออาจจะตายไปแล้ว หรืออาจจะเมาเหล้าหรือเมายา งั้นสิ่งที่คุณจะพูดคือมีคนวางเพลิงอาคารเพื่อที่จะปกปิดการฆาตกรรมใช่ไหม ครับ เมื่อวานนี้ผมเป็นคนปีนขึ้นตึก ผมยืนยันว่าไม่มีผู้รอดชีวิต นักสืบปาร์คสำนักงานนิติเวชแห่งชาติติดต่อเราหรือยัง โอ้ มาสเตอร์กายกรรม สวัสดีครับ ยังไม่มีการติดต่อเลย ต้องใช้เวลาในการชันสูตรศพ แต่ไฟมันแรงมากจนเขาบอกว่าอาจจะไม่มีผลออกมา
เฮ้ยนักสืบพาร์คพวกเราเพิ่งจะได้รับข่าวว่าไฟไหม้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
เธอเช็คกล้องวงจรปิดแล้วหรือยัง
ในบริเวณนั้นไม่มีกล้องเลยสักตัวเดียว
บ้าเอ้ยแล้วตอนนี้เราจะทำยังไงเราควรจะร่างภาพสเก็ตไหมจีอินเธอจำหน้าของคนที่เธอเห็นเมื่อวานได้ไหม
ฉันจำได้ ฉันได้เก็บข้อมูลภาพที่ฉันได้รวบรวมไว้ก่อนเกิดไฟไหม้ ฉันควรจะแสดงให้ดูอีกครั้งไหม
ได้ก็ดี โย เมื่อวานผมเห็นคนสี่คนที่เดินเข้าไปในตึกโอ้จริงเหรอคนแรกที่ออกมาจากซอกข้างๆตึกเขาถือโทรศัพท์ไว้ในมือขวาแล้วก็คุยโทรศัพท์เขาสวมสร้อยข้อมือที่มือซ้ายและเสื้อเชิ้ตของเขาก็เป็นเสื้อลายสก๊อตสีแดงแต่ไม่มีกระดุมสองเม็ดเคสโทรศัพท์เป็นสีเทาและเสื้อด้านในเป็นสีขาวว้าวคุณความจำดีมากเหมือนกับคุณกำลังอธิบายภาพตรงหน้าก็ฉันกำลังอธิบายสิ่งที่ฉันเห็นอยู่ตรงหน้าฉันแล้วคนที่สองคือแล้วคนที่สามก็คือโว้ถ้าอย่างนั้นคุณช่วยวาดรูปให้เราหน่อยได้ไหมต้องเก็บแบบร่างนี้ไว้ก่อนก่อนที่คุณจะลืมแต่ตอนนี้คนวาดแบบร่างเราไม่อยู่ถ้าคุณรอได้อีกสักหน่อยผมสามารถวาดแบบร่างได้ว่าไงเนาะเออคุณวาดรูปเก่งใช่ไหมผมจะลองดูแต่จริงๆจี้อินต่างหากที่เก่ง เธอช่วยจับภาพผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนแล้วก็ฉายเข้ามาในหัวของฉันได้ไหม
ได้แน่นอน
เธอซูมเข้าไปอีกหน่อยได้ไหม
กำลังทำการซูม
เพิ่มคุณภาพขึ้นอีกหน่อย
ยืนยันคำสั่ง
แล้วก็ฉายลงบนกระดาษโอ้ไปทางซ้ายอีกนิดนึงเออนั่นเขากำลังพูดกับตัวเองอยู่หรือเปล่าเขาไม่ได้บ้าใช่ไหมเออไม่รู้เหมือนกันโอเคตอนนี้ฉันสามารถวาดแต่ละคนได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย คุณไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม ผมแค่แกล้งเล่นนิดหน่อย <laughs> ครับ จีอินเธอน่าจะต้องวาดมาแล้วล่ะ
ฉันจะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณอนุญาตให้ฉันควบคุมชั่วคราว
เธอนี่ดื้อจริงๆฉันอนุญาตนาไม่ได้บอกว่าเขาวาดรูปได้หรอฉันก็ไม่รู้ฉันต้องติดต่อคนวาดรูปแล้วล่ะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนี่มัน นี่มันสมเหตุสมผลไหม มันมันดูเหมือนเครื่องจักรวาดรูปหรือคุณจะเป็นอัจฉริยะหรือเปล่างานหลักของคุณคือการเป็นจิตรกรใช่ไหม
งานหลักของฉันคือการเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของสหพันธ์โลก
แม้ว่าเธอจะตอบหรือไม่ตอบมันก็ไม่ต่างกันก่อนเกิดไฟไหม้มีคนออกจากซอยเพียงสามคนนี้ถ้าคนวางเพลิงหนีไปพวกเขาก็จะเป็นหนึ่งในสามคนนั้นโอ้ ไปตรวจสอบตัวตนเลยดีกว่าสืบสวนเลยตอนนี้รับทราบหัวหน้าทีม
วันต่อมา ว้าว อืมหมาล่าทางของโอป้าคังอินสุดยอดมาก อร่อยมาก
กินเยอะๆนะ
มันวิเศษจริงๆ
มันอร่อยมากจนทำให้ฉันอยากจะร้องไห้
โอ้ฉันได้ยินมาว่าเมื่อวานที่บ้านของอารุมไฟไหม้เพราะวางเพลิงใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่ามันคืออุบัติเหตุหรอ
ใช่ครับเขาบอกว่าจับคนร้ายได้แล้ว
จริงหรอ
และพวกเขายังพบยาเสพติด X ในตัวของอาชญากรด้วยยา X เหรอยังไม่ถึงวันเลยแต่ตำรวจจับพวกเขาได้ไวมากการสืบสวนก็เร็วเหมือนกันต้องขอบคุณความสามารถของจีอิน
กริ๊ง กริ๊ง
ครับนักสืบปาร์คโอ้คุณนาคังอินผมอยากให้คุณรู้ว่าที่เราจับคนร้ายได้ก็เพราะคุณนะครับสองคนในภาพก็เป็นคนในพื้นที่แต่อีกคนไม่ได้อยู่แถวนี้ปรากฏว่าคนร้ายก็เป็นเพื่อนกับเหยื่อเรายังต้องสืบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดอยู่ดีเรายังพบยาเอ็กในกระเป๋าตังค์ของผู้ชายคนนี้ด้วยครับผมเคยได้ยินอยู่ดูเหมือนว่าเขาจะมาขอยืมเงินเพื่อที่จะซื้อยาเสพติดและเมื่อวานเขาไม่ได้เงินเขาก็เลยฆ่าเพื่อนของเขารู้ไหมว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีกนะเราพบคนที่ค้ายาเสพติดเองอย่างรวดเร็วแล้วก็บุกเข้าตรวจค้นที่เกิดเหตุและลองเดาดูว่าใครอยู่ที่นั่นคุณรู้จักนักแสดงนาจุงกรใช่ไหมเขาอยู่ที่นั่นและตอนนี้วงการบันเทิงทั้งหมดก็อยู่ในความโกลาหลหืมฉันก็ไม่รู้ว่านั่นคือใครมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่แล้วดูเหมือนว่าคราวนี้ผมจะไม่มีวันหยุดเหมือนกันด้วยภาพที่คุณวาดเราเลยสามารถทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นได้เป็นร้อยเท่าผมสงสัยว่าเราสามารถนำภาพมาเผยแพร่สู่สาธารณะได้ไหม
กิจกรรมสาธารณะอาจขัดขวางภารกิจพิเศษของคุณในฐานะเจ้าหน้าที่พิเศษฉันสงสัยว่าเราสามารถนำภาพมาเผยแพร่สู่สาธารณะได้ไหม
แต่ไม่จำเป็นต้องปิดบังทั้งหมดตราบใดที่คุณไม่บอกว่าผมเป็นคนวาดก็ไม่เป็นไรครับโอ้ปฏิเสธที่จะเปิดเผยตัวตนเหรอคุณเป็นฮีโร่ตัวจริงเลยเนาะผมแค่ทำงานของผมว้าวโอเคผมจะจำไว้แล้ววางสายตอนนี้ผมขอขอบคุณมากๆอีกครั้งครับ
อะไรนะเกิดอะไรขึ้น
พวกเขาสั่งทางหูลู่ด้วยเหรอ
โอป้าโอป้าวาดอะไรให้นักสืบปาร์คหรอ
ก็แค่วาดรูปเล็กๆน้อยๆ
มันคงแย่มากจริงๆถ้าโอป้าบอกพวกเขาว่าไม่ให้พูดว่าโอป้าเป็นคนวาดมันอ้า
จะคิดยังไงก็ได้
ฮะ
อ๋อฉันทำราเมงหกรอบที่แล้วนายก็ทำหกเฮ้ยนั่นเพราะนายยิงปืนต่างหาก
โอ้ยพวกเขาทำราเมงหกอีกแล้วหรอ
มือใหม่ทำภารกิจทำความสะอาด
รับทราบฉันจะทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ถ้าฉันทำความสะอาดราเมงเสร็จแล้วฉันควรจะขอโบนัสจากเจ้าของร้านดีไหมนะ
เออ
เออฉันขอโทษค่ะคุณลูกค้าโอเคไหม
โอ้ยข้อมือฉันเธอควรจะระวังหน่อยอ๋อข้อมือฉัน
ฉันขอโทษจริงๆลูกค้าเจ็บมากไหมคะ
เหมือนมันจะหักนะมันหักจริงๆเหรอ
ดูจากการเคลื่อนไหวของมือก็มีโอกาสกระดูกหักได้เมื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บคุณต้องสัมผัสมือและสังเกตการตอบสนองของบุคคลนั้น
จีอินเธอลองเช็คดูได้ไหม
แน่นอน
ผมสามารถจับเพื่อตรวจสอบได้ไหมครับฮะเชฟโอ้เจ็บเจ็บ
ตรวจกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อแล้วกระดูกไม่เสียหายแต่ข้อมือเคล็ด
กระดูกไม่ได้หักแค่เคล็ดนิดหน่อยครับแต่มันเจ็บมากเลยเนาะผมจะทำให้มันเจ็บน้อยลง ว้าวตอนนี้ไม่เจ็บมากแล้วคังอินฮยอนคุณนวดเก่งมากนะ
ฉันอยากเจ็บมั่งจังเพื่อที่ฉันจะได้โดนนวดมั่งต้องใช้เวลาพักฟื้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าหักโหมจนเกินไปไม่เช่นนั้นอาการเจ็บจะแย่ลง
งดทำงานหนักจนถึงพรุ่งนี้เพราะถ้าฝืนจะยิ่งแย่ลงแต่แล้วงานของฉันล่ะพรุ่งนี้ฉันต้องไปทำอาหารที่คังวอนโด
อ๋อคุณเป็นเชฟเหรอคะ
มันเป็นรถขายอาหารน่ะมันมีการถ่ายทำภาพยนตร์เร่งด้วยพวกเขาก็เลยโทรเรียกรถขายอาหารของฉันเธอเคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปช่วยคุณทำเอง
เธอทำอาหารเป็นใช่ไหม
ฉันเก่งเรื่องทำราเมงสุดๆเสิร์ฟครั้งละสองที่เลยนะ
ไม่ว่าจะเร่งด่วนแค่ไหนเธอก็ไม่สามารถเสิร์ฟราเมงแค่อย่างเดียวได้ถ้ามีคนทำอาหารเก่งๆไปด้วยก็คง
สายตาของเขาบอกว่าคำตอบนั้นชัดเจนอยู่แล้วขอแค่บอกว่าได้
ต้องขอโทษด้วยแต่ผมต้องทำงานฉันจะจ่ายให้คุณสามแสนวอนถ้าคุณมาช่วยฉัน